กราบสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมนาย Kasama Pukpinyo นะครับ วันนี้เราจะมา นำเสนอเรื่องปิโตรเลียมนะครับ ปิโตรเลียมคืออะไร ปิโตรเลียมคือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ เพราะเกิดการทับถมกันเองจากซากพืชซากสัตว์เป็นเวลาหลายร้อยล้านปีนะครับ ซึ่งมีองค์ประกอบหลักคือคาร์บอนและไฮโดรเจน ปิโตรเลียมเป็นได้ทั้งของแข็งของเหลวและก๊าซนะครับ แบ่งตามสถานะตามธรรมชาติได้ 2 ชนิดนะครับ คือ น้ำมันดิบนะครับ 2. ก๊าซธรรมชาตินะครับ
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through.
น้ำมันดิบนะครับ น้ำมันดิบส่วนมากมีสถานะเป็นของเหลว มีสีดำหรือน้ำตาล มีลักษณะเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนชนิดต่างๆปะปนกันอยู่นะครับ เช่น กำมะถัน ไนโตรเจน ออกซิเจน เป็นต้นนะครับ
Now I see you in a better place. See you in a better place.
การกลั่นน้ำมันดิบ การกลั่นน้ำมันดิบนั้นจะมีจุดเดือดแตกต่างกันไป ตามจำนวนคาร์บอนภายในโมเลกุล เมื่อส่งน้ำมันดิบเข้าสู่หอกลั่นที่มีอุณหภูมิ 400 องศาเซลเซียส น้ำมันดิบจะระเหยกลายเป็นไอขึ้นไปบนส่วนบนของหอกลั่น ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเดือดของสารต่างๆ ส่วนสารที่มีจุดเดือดต่ำ จะมีการควบแน่นออกมาทีหลังตามลำดับนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการกลั่นน้ำมันดิบ 1. ก๊าซปิโตรเลียมเหลว 2. น้ำมันเบนซิน 3. น้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินใบพัด 4. น้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินไอพ่น
Go out your way and the vibe is
5. น้ำมันก๊าซ
friendship turned to a bond and that bond
6. น้ำมันดีเซล
get lost.
7. น้ำมันเตา
Brotherhood come first and the line will never
8. ยางมะตอย
when that line had to be drawn and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side.